รถตามลูกน้อง
ฮะ
ร้อยร้อยยี่อ่ะ
อันนี้ CAT อะไร E เหรอ
บาท
E ร้อยยี่สิบ B เนาะ
บาท
โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม นี่รถราเนี่ย CAT นี่
ตั้มมา
ฮะ
ตั้มสองโดนล่ะ บอลกิดมา
ตั้ม อ๋อ โอ้ยโอ้โหคนขับโหดจัดอือ เปิด ลงปุ๊บปิดปั๊บเลยมา ไม่ธรรมดาครับ เขาจะไปไหนครับ ตามไปชม โอ้ยตะลุ่มเลย รุ่นนี้ถึกทนครับ ไม่น่าจะติดลมหรอก เพราะว่าช่วงนี้ดิน น่าจะแห้งแล้วครับ นี่มาลากกันดีครับ ทา นาทาดาโน่เหรอมันอ่านว่าทานาโดเหรอ เป็นเครนครับผม เครนติดลม โอ้ จะรอดไหมเนี่ย อืม โอ้ดูท่อเขาโหดมากเลย โอ้กรองเลด เออ โอ้ ท่อเลด สวยงามครับกรองเลดโอ้ สวัสดีครับ มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ยกไม้ครับ
มายกไม้เหรอ โอ้ โอ้ จะไหวไหมร้อยยี่สิบ ตัวนี้น่าจะเป็นเครนประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบห้าตันหรือเปล่า หรือว่าประมาณสัก พี่อันนี้กี่ตัน สิบห้า ยี่สิบห้า นั่น ทำไมผมเดาแม่นแท้โว้ แต่งเต็มครับแต่งเต็ม เอมิชลินเพียบครับ อืม แม่ผมชอบท่อเขาจริง โอ้งานนี้ลากยาวเลยครับ โอ้มันลื่นไหม กี่แรงเนาะนี่น่าจะประมาณสักสองร้อยแรงไป อืม ได้อย่าตีกลวยด้วยไอ้หมอนปู้ อันนี้เครื่องกี่แรง ฮะ เครื่องเดวู อืม เดวู กี่แรงมานี่ สามหกเหรอ เนี่ย โอ้ เออสามหกศูนย์ เครื่องนี้น่าจะอยู่ในรถบัสนะ โอ้ ออกยังไงเนาะนี่ขาออกนี่ <laughs> น่าจะต้องรอ น่าจะต้องรอรถไมคโครแหละลากกลับ เครนยี่สิบห้าตัน เออมีป๊อปอายด้วยครับ โอ้ นี่มาเอาไม้ตัวนี้ครับ ภารกิจนี้มาเอาต้นจบกนะครับ ต้นนี้จะไปอยู่ที่คลองสิบหกนะครับ จะรอดหรือจะร่วง
นี่ถ้าเยอะถ้ามันสะดุดปุ๊บมันลงเลยนะลงเลยครับสะดุดปุ๊บลงเลยถ้ายกขาขึ้นนิดนึง
อืม อู้ดิดู ยุบแล้วไหม นี่ครับอ๋อ ต้นรูแบบนี้ โอ้นี่ต้องขุดรอบอย่างนี้ ขุดรอบครับ โอ้ เขาต้องการแบบนี้ครับต้นรูแบบนี้เลยออเดอร์เขา แถวนครนายกอ่ะเขาสั่งเยอะนะพวกอย่างเงี้ย ต้นนี้หมื่นกว่าบาทครับ ซื้อหมื่นห้าประมาณเนี้ย ใส่รถพ่วงไปครับโอ้ยหัวลาก อยากเห็นว่าเขาจะทำยังไงกัน ฮะ ตั้งอันนี้ก่อนฐาน แล้วรถพ่วงจะเข้ามาได้ไหมหัวลากอะ ผมเคยนะ เคยขุด เอ่อเป็นต้น ต้นอะไรนะผมจำไม่ได้ เด้ย เอาโนนมาไงนี่ ฮะ มาจากอู่พี่อานวะ มาจากอู่เสียอานครับ เอามาดูหัวลากครับจะถึงไหม งานนี้เจ้า E หนึ่งร้อยยี่สิบ บี ต้องสเปรย์หน้างานแน่นอนครับ ผ่าน อ้าว <laughs> ลื่นครับ ไปหน้าก่อน นั่นไง โอ้ไปหน้ายังได้อยู่ โอ้มาได้ครับ เจี๊ยบ อืม แจ๋ว จี แซด สามหกศูนย์ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนยกนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม